สิบต่อสิบเอ็ดนะครับ ตะปูนแต้มตามอยู่หนึ่งแต้มนะครับสิบสิบเอ็ดนะครับเอาเสิร์ฟมาเอาเปิดเอายกยกหล้นเอาแล้วอยู่ที่จอนนี่ปักเข้าให้เรียบร้อย เอาเปิดหัวเอาพิตียกไปจอนนี่ปักเข้าให้ สิบเอ็ดสิบเอ็ดนะครับ เอาแล้วครับอยู่ที่เจ้าชิดปักเข้าให้โอ้โหยังอยู่นะครับ สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดเอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาอยู่ที่จอนนี่ปักเข้าให้เรียบร้อย เอายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าชิดซันแบ็กเข้าไปโอ้โหเรียบร้อย
มีอยู่มันมีอยู่เหลืออยู่ เหลืออยู่
เอาเปิดหัวเอายกขึ้นมาเจ้า โอ้ยเอาละครับจอนนี่เตะใส่นี้นะครับเอาเจ้าชิดขึ้นแท่นไปแล้วครับสิบสองต่อสิบเอ็ด สิบสองสิบเอ็ดแต้มเดียวเกมไม่เกม จบเกมนะครับเจ้าชิดภูพานเอาชนะไปนะครับสกอร์สิบสามต่อสิบเอ็ดนะครับ